สวัสดีครับ กับผม ไอ้จ่อยคนทำมาหากินช่อง YouTube ครับผม วันนี้มีงานจะมาฝากครับสำหรับผู้ที่สนใจจริงๆนะครับ หรือผู้ที่กำลังมองหางานที่ไต้หวันอยู่ บริษัทของผมที่ผมอยู่ทำณตอนนี้ ต้องการคนงานอยู่ครับ ผมสามารถแนะนำและก็สามารถพามาทำงานกับที่ผมอยู่ได้ครับผม คือผู้ที่สนใจอยากจะเดินทางมา ติดต่อเข้ามาหาผมได้โดยตรงเลยครับ เพราะว่าผมคุยผมปรึกษากับล่ามกับเอเย่นแล้วว่าสามารถนำมาได้ที่ผมอยู่งานก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเก็บเก็บขยะเก็บขวดเก็บกระป๋องครับผม โอ ที เดือนหนึ่งก็ สามสิบสี่สิบ ชั่วโมงได้ครับผม มีงานให้ทำจันทร์ถึงเสาร์ บางอาทิตย์ก็มีครับ ติดต่อผมเข้ามาได้ทางเฟซก็ได้ครับผม ทางเฟซหรือ Facebook หรือช่อง YouTube ที่ผมผมจะลงช่องไว้ ติดต่อเข้ามาได้ครับ ผมแนะนำให้ได้ คือขั้นตอนการที่เราจะมาไปติดต่อกับบริษัทไหน แล้วผมจะขอลงให้ ผมจะขอให้ว่า เออ มาทำงานอยู่กับผม มาอยู่ที่เดียวกัน ในไต้หวันมันก็มีหลายที่ครับที่เขาอยากจะย้ายเข้ามา แต่เขาไม่รับคนในพื้นที่ตอนนี้ คือถ้ามาจากไทยเราเลยโดยตรงรับครับผม ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่อยากจะมาจริงๆนะครับ ให้ติดต่อเข้ามา ขอบคุณครับ